นี้ก็จะพามาดูบ่อถ่ายนกนะครับที่สถานตากอากาศบางปู แล้วก็ผมเห็นมีพี่ๆเนี่ยโพสต์ว่ามีแต้วแร้วธรรมดา เนาะหรือ Blue Wing Pitta ลงที่นี่แล้วพี่ก็บอกเออก็ลงทั้งวันอะไรเงี้ยแล้ววันนี้พอดีมีเวลาว่างก็เลยอ่ะ เดี๋ยวขับรถมาถ่ายน้องแล้วก็พาเพื่อนมาดูด้วยว่าสถานตากอากาศบางปูเนี่ยเราจะไปดูนกตรงไหนยังไงได้บ้างแล้วก็เราจะเจอน้องตัวไหนบ้างเนาะแล้วก็มาลุ้นกันครับว่าวันนี้ผมจะสำเร็จหรือเปล่าในการตามหาเจ้าแต้วแร้วธรรมดา หลังจากจอดรถแล้วนะครับทางเดินเข้าจะมีสองทางทางแรกอยู่ด้านนู้นนะครับใกล้ๆกับสะพานเดินไปดูนางนวลแล้วก็ด้านนี้ใกล้ๆกับทางออฟฟิศของเจ้าหน้าที่เป็นทางเข้าที่สอง
ก็นี่ครับจอดรถเสร็จแล้วเนาะก็เดินเข้ามานะครับเราก็จะเจอสำนักงานตรงนี้สำหรับใครที่จะมาถ่ายรูปนะครับ ด้านหน้าเขาจะมีสมุดอยู่หนึ่งเล่มแขวนไว้ก็มาลงชื่อตรงนี้ให้เรียบร้อยก่อนแล้วก็ด้านข้างตรงนี้ เป็นห้องน้ำทั้งหญิงทั้งชายนะครับแล้วก็ทางเข้าไปจุดถ่ายก็คืออยู่ด้านหลังตรงนี้ ด้านนู้นก็จะเป็นทางออกไปสะพาน นะครับสะพานถ่ายนกนางนวลเรามาด้านนี้ เราจะเดินเข้าตรงนี้ ตรงเข้าไปแล้วก็เลี้ยวซ้ายก็จะไปที่บ่อเมื่อสักครู่ อันนี้ก็คือจุดที่เขาเรียกกันว่า บ่อไทรงามบางปู นะครับหรือว่าบ่อหลังปูยักษ์นี่เองก็คือตัวนี้ปูยักษ์ นะครับทางเดินจะมีสองทางนะจากด้านนี้ด้านหน้านะครับ จากด้านหน้าตรงนี้เลี้ยวขวาก็ได้หรือเลี้ยวซ้ายก็ได้ จะเป็นทางออกทั้งสองทางเลย อันนี้จะเป็นทางออกฝั่งขวาก่อนนะ พาไปดูด้านนี้นะครับ ที่ผมมารอบก่อนเนาะที่พี่เขาบอกว่าเจอ เอ่อจับแมลงตะโพกเหลืองจับแมลงคิ้วเหลืองอะไรอย่างเงี้ยครับ ผมก็เจอน้องเนี่ยแถวแถวสะพานอันนี้ นะครับทางเดินอันนี้แหละ นะครับน้องก็จะเกาะอยู่บินตัดไปตัดมา เท่าที่ผมเจอนะ น้องก็จะบินจากต้นไม้ฝั่งซ้ายข้ามไปขวา น้องแน่งน้องแหน่งแล้วก็บินกลับมาอยู่ทางฝั่งขวาแต่ว่า จะเจอทางฝั่งซ้ายด้านเนี้ย ด้านเนี้ย เยอะกว่า ครับน้องก็จะอยู่แถวนี้แหละ ครับอันนี้ก็จะเป็นทางเดินออกไป แล้วก็อีกจุดหนึ่งที่ เขามี นะก็คือจะเป็นด้านนี้หลังห้องน้ำ เรียกว่าหลังห้องน้ำที่วันก่อนมีคนเจอแซวสวรรค์นะนั่นคือจุดเริ่มต้นของการมาบางปูของผมแล้วก็ไม่ได้เพราะน้องไปแล้วด้านหลังตรงเนี้ยเขาเรียกว่าเป็นแบบโซนห้องน้ำเนาะเผื่อจะเจอ น้องตัวไหนอยู่ จะเจอไหมนะ เดี๋ยวลองดูเผื่อใครที่ อยากมาลองดูนกนะครับที่บางปูเนาะนอกจากนกนางนวล หรือว่ากระเต็นหรือว่านกกินเปรี้ยวที่เจอได้ตรงทางป่าชายเลนหรือบนสะพานนะครับก็ลองเดินมาดูด้านหลังก็ได้ ตรงนี้จะเป็นอีกจุดหนึ่งที่เราสามารถพบได้ แต่ว่าวันนี้ยังไม่พบเลยเพราะว่านี่ครับโซนเนี้ยจะมีบ่อมีน้ำมีอะไรอยู่ <coughs> ปกติมาตรงนี้จะต้องเจอแว่นตาขาว วันนี้เป็นครั้งแรกที่ผมมาบางปูแล้วผมไม่เจอ นกแว่นตาขาวเลย นะครับปกติถือเป็นของดีบางปูเลยนะครับมาเมื่อไหร่ก็เจอนะนกแว่นตาขาวเนี่ย รอบนี้มาไม่เจอเลยแฮะ เกิดอะไรขึ้นไม่รู้ นะครับ ด้านนี้ก็จะเป็นห้องน้ำ นะครับแล้วก็เป็นออฟฟิศของเจ้าหน้าที่ ในที่สุดนะครับเราก็ประสบความสำเร็จแล้วกับการมาตามหาแต้วแร้วธรรมดา นะที่สถานตากอากาศบางปูหลังจากผมไปตามมาที่วัดถ้ำประทุน นะครับไปที่สวนรถไฟ ไม่เจอจนสุดท้ายได้แล้วครับที่บางปูนี่เองอ่ะเดี๋ยวไปดูกันว่าแต้วแร้วธรรมดาหน้าตาเป็นยังไงสวยแค่ไหนไปครับ แล้วก็ เพื่อนๆสามารถเจอนกอะไรได้บ้างที่บางปูอ่ะ คร่าวๆเนาะมีทั้งอพยพแล้วก็นกประจำถิ่นนะครับเดี๋ยวลงรูปให้ดูว่ามีนกตัวไหนอะไรยังไงกันบ้างก็ลองไปดูอยากเห็นอยากเจอก็ลองมาได้นะครับแต่ว่าเช็คช่วงเวลานิดหนึ่งว่าช่วงไหนมีหรือไม่มีอะไรยังไงอะไรเงี้ยลองดูดีๆนะครับ ก็ คงสั้นๆง่ายๆประมาณนี้ครับสำหรับการพาดูบ่อถ่ายนกที่สถานตากอากาศบางปูนะครับเป็นบ่อไทรงาม บางปูหรือบ่อ ปูยักษ์นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับถ้าชอบคลิปแบบนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไปกับเราด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าวันนี้ไปแล้วครับสวัสดีครับบ๊ายบาย